ขอบคุณมากเลยค่ะที่ถามนะคะ เพราะว่าอาจจะมีหลายคนงงว่า เอ๊ะ เซตายเนี่ยคืออะไร เอ๊ะ มันคืออะไรเนาะ อะไรแบบนี้เนาะ เดี๋ยวขอขยายความนิดนึงแล้วกันนะคะ จริงๆแล้วในภาษาญี่ปุ่นไม่มีคำว่าเซเฉยๆนะคะ มีแต่คำว่าเซนเซ เซนเซนะคะ ตัวเซเสียงหลังจะเป็นเสียงยาวเนาะ เพราะมันมาจากเสียงเซกับเสียงอีนะ เอาใหม่นะ เซนเซ เซนเซ จะแปลว่าคุณครูอะไรแบบนี้นะคะ ซึ่งจริงๆแล้วเวลาที่เราเรียกครูอาจจะเรียกอย่างเช่นเป็นครูต่ายอย่างเงี้ยใช่ไหมก็จะเรียกต่ายเซนเซแบบนี้ใช่ไหมคะคราวนี้ด้วยความที่ภาษาไทยเนี่ยมันจะยาวเนาะเวลาเรียกแบบต่ายเซนเซอะไรแบบนี้มันก็ยาวอย่างเงี้ยใช่ไหมเด็กๆที่เรียนกับเซต่ายก็เลยตั้งฉายาให้เซต่ายเป็นเซต่ายนะคะซึ่งตอนนี้เซต่ายก็ติดคำนี้แล้วนะคะแล้วก็รู้สึกว่ามันสั้นดีพูดง่ายดีนะคะเพราะฉะนั้นให้เข้าใจว่าคำว่าเซต่ายเหมือนเป็น nickname ของเซอีกทีหนึ่งแล้วกันนะคะของคนสอนคนนี้ตัวนี้ <laughs> อีกทีหนึ่งแล้วกันแบบนี้แล้วกันเนาะจะได้เข้าใจนะคะ แล้วก็อาจจะมีเซนเซหลายท่านที่ไม่เห็นด้วยกับการที่จะเรียกแบบเซสั้นๆอะไรแบบนี้นะคะแต่สำหรับเซไต่แล้วแบบยินดีมากๆเลยค่ะ